สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพลอยนะคะ ในรายการ EVE แกะกล่อง อี พี ที่ สอง แล้วนะคะ แล้ววันนี้พลอยก็จะพาไปแกะกล่องอ่างล้างจานที่เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยก็ว่าได้นะคะ จะเป็นอ่างล้างจานสแตนเลส สอง หลุม หนึ่ง ที่พักรุ่น CARBONYTE หนึ่งพันสองร้อยทับห้าสองศูนย์ นั่นเองนะคะและอ่างล้างจานรุ่น CARBONYTE นะคะ ของเขาจะเป็นสี gunmetal นะคะ เป็นสีที่สวยมากๆ พร้อมทั้งยังขัดลายซาตินนะคะ ผ่านกระบวนการ พี วี ดี และ N-Surface ที่ทำให้สีสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกทั้งยังป้องกันรอยขีดข่วน รอยคราบน้ำ และยังเพิ่มความต้านทานการกัดกร่อน และการเกิดสนิมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าสแตนเลสทั่วๆไปเลย และขอบอ่างของเขานะคะ ลูกค้าหนาเป็นพิเศษถึง สี่ มิลลิเมตรเลยนะคะ และวันนี้พลอยก็จะพาไปแกะกล่องแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปแกะกล่องสินค้ารุ่น CARBONYTE หนึ่งพันสองร้อยทับห้าสองศูนย์ กันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ เปิดมาเจอแผ่นกระดาษจะมีไซส์เจาะให้สำหรับเพื่อเตรียมไซส์เจาะหน้างาน อุปกรณ์ที่มาในกล่อง หนึ่ง Twin chopping board เขียงที่มีตะกร้าอยู่ในตัว สอง ขวดกดน้ำยาล้างจานสี gunmetal สาม ชุดท่อน้ำทิ้งดักกลิ่น สี่ สะดือน้ำล้นชนิดตะกร้า ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ห้า กิ๊บล็อก หก จะเป็นตัวอ่างล้างจานนะคะ สี gunmetal สีสวยมากๆเลย และข้างกล่องจะมีชื่อสินค้ากับบาร์โค้ดติดอยู่ค่ะ หากสินค้าเกิดแตกหักหรือบุบจากการขนส่งสินค้า สามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะคะ
และสำหรับอ่างล้างจานรุ่น CARBONYTE หนึ่งพันสองร้อยทับห้าสองศูนย์ นะคะ ของเขาก็จะไม่ได้มีความพิเศษแค่สีแล้วก็ความหนาของสแตนเลสนะคะ เขามาพร้อมของแถมที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ อย่างตัวนี้เลยค่ะ Twin chopping board นะคะ ที่แถมมาให้กับอ่างล้างจาน ของเขาจะเป็นเขียงนะคะที่มีตะกร้าสะเด็ดน้ำในตัว ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากหั่นผักลูกค้าก็สามารถหั่นผักและปาดลงตะกร้าได้เลย อีกทั้งตะกร้านะคะก็สามารถยกขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแกะกล่องอ่างล้างจานรุ่น CARBONYTE หนึ่งพันสองร้อยทับห้าสองศูนย์ ถ้าถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ EVE Thailand ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางอื่น ๆ เช่น เพจ Facebook EVE Thailand นะคะ หรืออาจจะเป็น ไลน์ Official นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูสินค้าจริง ๆ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมนวมินทร์ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง มาง่ายมาก ๆ เพียงแค่ลูกค้าเข้าซอยนวมินทร์ห้าสิบเอ็ด มาประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะถึงโชว์รูม EVE แล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook EVE Thailand ได้เลยนะคะ สอบถามเกี่ยวกับสาขาที่อยู่ใกล้บ้านของคุณนะคะ ว่ามีสาขาไหนบ้าง สอบถามกันเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ และสำหรับวันนี้พลอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ รอติดตามดูนะคะว่า อี พี หน้าพลอยจะพาไปแกะกล่องสินค้ารุ่นอะไร หรือถ้าลูกค้าอยากจะให้ไปแกะกล่องสินค้ารุ่นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ